สวัสดีครับเพื่อนๆครับอะตอมนะครับกลับกันอีกแล้วนะครับกับช่องอะตอมฮับนะครับ ก็อย่างแรกต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ Subscribe ติดตามการรีวิวของสะสมแล้วก็ทิปส์ต่างๆ เกี่ยวกับถ่ายรูปที่ผมทำออกมานะครับต้องขอบคุณมากๆจริงๆนะครับวันนี้นะครับผมก็มีทิปส์เหมือนกันแต่เป็นทิปส์สำหรับนักสะสมนะครับปัญหาใหญ่สำหรับนักสะสมเลยคือพวกเครื่องหนังนะครับ ที่แบบเก็บโมเดลไป ปี2ปีทำไมหนังลอกแตกเป็นผงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็มีทิปส์รักษานะครับ ให้มันอยู่กับเราได้นานมากที่สุดนะครับผมแต่ต้องทำใจเลยนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยว่ายังไงสักวันมันก็ต้องลอก คืออย่างแรกนะครับพวกของสะสมพวกเนี้ย แม้กระทั่งค่ายใหญ่ๆอย่าง Hot toys หรือ Third Party ต่างๆเนี่ยไอ้ที่มันเป็นวัสดุหนังเนี่ย มันไม่ใช่หนังแท้นะครับมันเป็น หนังสังเคราะห์นะครับแล้วก็ แต่มันก็มีแหละบางทีมันอาจจะใช้หนังแท้ออกมาบ้างแต่นานๆทีเลยครับคือมันมีอายุไขของมันครับพวกเนี้ย คือบางตัวเนี่ยขนาดไม่เคยแกะอยู่ในกล่องนะครับมันก็แตกเป็นผงอยู่ในกล่องอยู่ดีซึ่งผมจะแนะนำเลยว่าใครที่เก็บอยู่ในกล่องเนี่ย เอาออกมาตั้งโชว์อย่างเงี้ย มันอยู่ได้นานมากกว่าอยู่ในกล่องนะครับเพราะว่าวัสดุพวกนี้มันต้องการอากาศโฟลว์ที่แบบถ่ายเทนะครับการอยู่ในกล่องมากๆมันอบความร้อนเนี่ยมันจะยิ่งทำให้วัสดุพวกนี้มันเสื่อมเร็วกว่า ปกติ ต่อมานะครับคือเรื่องของอุณหภูมิห้องนะครับซึ่งผมเข้าใจแหละประเทศเราประเทศที่ร้อนเนาะคือกลางวันมันก็อบอ้าว ก็ ออกไปข้างนอกก็ไม่ได้เปิดแอร์ทิ้งไว้ในห้องโมเดลหรืออะไรอย่างเงี้ยผมจะบอกว่าพัดลมเนี่ยมันก็ช่วยได้นะครับพัดลมให้ตั้งเวลาไว้แล้วก็ให้มันระบายอากาศความอบอ้าวในห้องเงี้ยมันก็พอช่วยได้แล้วก็ตำแหน่งของการวางตู้โมเดลนะครับก็อย่าให้มันอยู่ใกล้หน้าต่างไปที่แบบแดดส่องตรงหรือว่าตู้แบบไปชิดอยู่กับผนังที่แดดกระทบแรงๆเงี้ยมันก็เกิดความอบอ้าวในตู้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ของโมเดลเงี้ยอยู่ในห้องนอนอย่างเงี้ย เปิดแอร์ทุกคืนอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็ดีครับเปิดแอร์ไว้แต่ต้องระวังอย่างหนึ่งคือ อุณหภูมิ ก็อย่าให้มัน สวิงเกินไปแบบสมมุติเพื่อนๆนอน11องศาเงี้ยแล้วปิดแอร์เลยแล้วกลางวันอากาศในห้องแบบอุณหภูมิแบบ30กว่าเงี้ยมันก็อาจจะเกิดความชื้น ในห้องได้นะครับ ก็มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับราหรือเรื่องอะไรเงี้ยเกิดขึ้นหรือตอนกลางวันเราไม่อยู่ในห้องนอนอ่ะก็ใช้พัดลมเป่าให้มัน flow ไปก่อน ก็ได้นะครับแล้วก็เรื่องไฟในตู้โชว์นะครับใช้ LED แล้วนะ ไฮโดรเจนเลิกเด็ดขาดนะครับผมไอไฟโบราณเนี่ยตัวทำลายของเล่นไปไม่รู้กี่ชิ้นแล้วไอไฮโดรเจนเนี่ยผมแบบเสียดายเมื่อสมัยก่อนน่ะมันไม่มี LED แล้ว10 กว่าปีที่แล้วมัน ตู้โชว์อะไรเงี้ยแบบบ้านโบราณยังเป็นไฮโดรเจนน่ะ ส่องไอรอนแมน รุ่นแรกอะจากแดงเป็นชมพูเลย คือถ้าเกิดตู้โชว์อะมันอยู่ใกล้ กระจกมากๆจริงเราย้ายไม่ได้นะครับ ก็แนะนำติดฟิล์มกระจกเลยนะครับ เหมือนติดฟิล์มกระจก กันรถยนต์นะครับ มันลดอุณหภูมิได้เยอะมากจริงนะ ช่วยได้เยอะมากเลย ติดไปเลยครับกัน UV 100% อะไรเงี้ย ห้องจะมืดนะครับ บอกก่อนห้องมืดไปเลย แต่ว่าถ้าไม่ซีเรียสอะไรเป็นห้องเก็บของสะสมอยู่แล้วอะ ก็ติดไปเถอะครับ มันคุ้มค่าจริงๆ เพราะแสงแดดเนี่ยอย่างแรกเลย พอมันส่องกระทบมาความร้อนเกิดขึ้น แล้วเราก็ไม่รู้ว่าหุ่นพวกนี้เขาเคลือบ UV อะไรมาขนาดไหน คือแดดเนี่ยมันไม่ได้ปล่อยแค่แสงสว่างมากระทบอย่างเดียวครับ UV เนี่ยตัวทำลาย ชุดอะไรพวกนี้เหมือนกันครับ แม้กระทั่งหนังคนเราโดน UV ยังลอกยังไหม้เลยอะไอ้พวกนี้นี่คือ โดนเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ และนี้เราจะมาพูดถึงการดูแลแบบ Advanced ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับผม คือการ posing ของ figure นะครับ คือเนี่ยผมอะ pose โมเดลผมที่โชว์อยู่เนี่ย ถ้าเป็นชุดหนังอะผมจะไม่งอแขนงอขาอะไรของมันเลย จะให้อยู่ตรงมากที่สุด ให้ชุดมันไม่มีความยับเกิดขึ้นนะครับ เพราะเนี่ย การที่แบบสมมติดัดชุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วทิ้งไว้นานๆอ่ะเนื้อหนังมันมีความตึงมีความทับถมเนี่ยแล้วเวลาทิ้งไว้นานๆอ่ะไอ้ตรงช่วงนั้นอ่ะมันจะกรอบแล้วมันจะลอก ไวกว่าตรงอื่นเลยครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าโชว์อ่ะตั้งไว้เฉยๆเลยตรงๆ แล้วส่วนอย่างไอ้พวกที่เป็นขาตั้งเนี่ยผมจะให้ดูอย่างขาตั้งเนี่ยผมจะเอาพลาสติกอ่ะคลุมไว้เพื่อไม่ให้มันติดกับชุดหนังนะครับ มันจะไม่ได้เหนียวติดกัน และเคล็ดลับสุดยอดของผมนะครับ ที่จะเอามาแชร์เพื่อนๆเนี่ยคืออันนี้ครับ vaseline ครับ vaseline ที่ทาก้นเด็กเนี่ยแหละเนี่ยทาผิวแห้งเนี่ยดีที่สุดเลยครับเพื่อนๆผมบอกเลยไอ้ที่เป็นว่านปลาวาฬอะไรนะไอ้ที่มันใช้กับหนังอ่ะอันนั้นผมไม่ค่อยอยากแนะนำเพราะว่าไอ้พวกนี้มันไม่ใช่หนังแท้ไงอย่างที่ผมบอกคือ vaseline อ่ะผมใช้กับพวก ของสะสมชุดหนังเนี่ยมาทุกตัวแล้วมันก็ช่วยได้เยอะมากๆเลยครับแล้วมันก็อยู่กับผมได้นานกว่าปกติจริงๆขยันทาบ่อยๆอ่ะผมทาประมาณ2เดือนครั้งอ่ะ2เดือนผมก็เอาออกมาแล้วก็มาทาเคลือบทีคือ vaseline มันก็ช่วยเรื่องผิวแห้งเรื่องความชื้นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วล่ะ วัสดุพวกนี้อย่างที่ผมบอกมันก็คือเกิดจากเรื่องอากาศอบชื้นแห้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเราทาเหมือนทาเคลือบไว้อะแล้วก็ปล่อยมันไปเลยแต่อย่างที่ผมบอกอุณหภูมิห้องก็ต้องให้อากาศมันโฟลว์นะครับไม่ใช่แบบอากาศร้อน แบบ 30 กว่าองศา แล้วก็มาทาอย่างเงี้ยมันไม่ได้ช่วยขนาดนั้นนะขอให้ห้องมันมีอากาศ flow อะไรอย่างเงี้ยมาตลอดแต่อันเนี้ยช่วยจริงๆแล้วไม่ได้ใช้สำหรับ แค่ของเล่นอย่างเดียวครับพวกชุดอันหนังแท้แจ็คเก็ตหนังอะไรเงี้ยแฟชั่นอะไรเงี้ย เก็บไว้ในตู้เฉยๆอะ ทาพวกเนี้ยช่วยได้นะครับช่วยได้จริงๆ vaseline เนี่ยดีที่สุดแล้วผมการันตีเลยโฆษณาต้องมาแล้วเนี่ย vaseline เนี่ยแต่ผมทาแต่ของเล่นไงผมศอกยังด้านเลยเนี่ยตอนนี้คือทาไม่ต้องเยอะครับทาบางๆนะครับแล้วก็ทาเนี่ยทา ส่วนที่เป็นชุดหนังอะทาให้เหมือนมันมีความชุ่มชื้นอยู่ครับไม่ให้มันแห้งแบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมันๆหน่อยแต่ว่ามันช่วยได้จริงครับผมเก็บพวกของที่เป็นชุดหนังเนี่ยมาหลายตัวแล้วมันก็อยู่กับผมได้นานกว่าปกติจริงๆผมเคยลองเทียบกันเลยแหละแบบตัวที่ผมเก็บไปแรกๆอ่ะซื้อมาพร้อมกัน2ตัว ยืนคู่กันเลยอีกอันทา vaseline กับอีกตัวนึงไม่ได้ทาไอ้ตัวที่ไม่ได้ทาประมาณ4ปีนี่ก็เริ่มมีความแตกและหนังแต่ตัวที่ทาเนี่ยยัง มันวับอยู่เลยและนี่นะครับก็เป็นทิปส์การ ดูแลของสะสมที่เป็นเครื่องหนังนะครับผม และเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาเป็นการดูแลพวกไดแคสพวกพลาสติกพวกชุดผ้าอะไรอีก เดี๋ยวเพื่อนๆ ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนบางคนอาจจะแบบเฮ้ยของเล่นทำไมต้องดูแลอะไรขนาดนี้ด้วยเวอร์ไปเปล่าของเล่นซื้อมาเสียค่อยซื้อใหม่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับผมนะครับผมจะบอกว่าไอ้ของเล่นที่ผมสะสมพวกเนี้ยกว่าผมจะได้มาตัวหนึ่งอ่ะมันยากเหมือนกันเพราะราคามันไม่ได้ถูกนะครับแล้วผมก็อยากให้มันอยู่กับผมได้นานมากที่สุดอ่ะก็เลยหาวิธีรักษานะครับดูแลมันให้ดีที่สุดอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆวิจารณญาณนะครับผมของเล่นกับนักสะสมอะไรมันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกมันแล้วแต่ความชอบของคนนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆครับฝาก subscribe ด้วยนะครับแล้วผมจะตั้งใจหาของเล่นใหม่ๆมารีวิวแล้วก็สำหรับองค์วัดสตูดิโอก็ยินดีให้ใช้บริการนะครับผม contact ก็อยู่ข้างล่างเหมือนเดิมแล้ววันนี้ก่อนจากไปนะครับวันนี้พูดถึงเรื่องของเล่นแล้วผมก็รู้สึกซึ้งนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวจะทิ้งอะไรไว้ให้ซึ้งแล้วกันนะครับท้ายรายการเจอกัน EP หน้าครับผมสวัสดีครับ